ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับช่วงเช้าๆนะครับ ในวันที่ฝนตกนะครับ นี่ครับตกแต่เช้าเลยครับที่ด่านขุนทดครับตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดี FC ทุกๆท่านและผู้ติดตามทาง Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 YouTube Sarot Thodsaporn TikTok และก็เลียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ด้วยนะครับได้รู้ข่าวสารทางร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 โดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับอัปเดตสินค้าตัวนี้จะเป็นอิซากิ รถใหม่บ้านเรานะครับที่ผลิตจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะเป็น NT 554 หรือ 54 แรง 4 สูบพวงมาลัย power นะครับ มาพร้อมใบดันหน้านะครับ เมื่อวานนี้ครับผมให้ลูกน้องใส่หลังคาเรียบร้อยนะครับพอดี พอมีอยู่นะครับตัวนี้เช็คเครื่องเรียบร้อย ถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับ เปิดฝั่งซ้ายเปิดฝั่งขวาเรียบร้อยหมดนะครับล้างทำความสะอาดหมดสิ้นนะครับเพราะรถคันนี้ได้ เข้าบริษัทนะครับแล้วจอดไว้นานก็เราก็มาเช็คนะครับ ตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ราคา 255,000 บาทนะครับ 255,000 บาทตัวนี้เอกสารเล่มทะเบียนปี 61 นะครับ <coughs> ชั่วโมงการใช้งานพันกว่าชั่วโมงนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่การันตีนะครับเพราะเป็นรถมือสองบางทีมันก็ขาดเสียหรืออะไรนะครับประมาณหนึ่งนะครับโฟวินที่ได้เช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สภาพยางโอเคนะครับ 70% นะครับ 255,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งฟรี200 กิโลแรกนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยกองโซล่าเรียบร้อยรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn นะครับตัวนี้นะครับ ยางหน้าก็จะด้อยหน่อยนะครับยางหลังโอเคเลยครับ นี่ครับ วันนี้ให้ลูกน้องครับเดี๋ยววันนี้เสร็จสิ้นครับวันนี้เรียบร้อยจะล้างอีกทีนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับ ก่อนอื่นก็ เผื่อ ลูกค้าท่านใดที่สนใจครับ ติดต่อผมเลยครับ 095-424-9698 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ราคานี้ถือว่า พอประมาณนะครับสำหรับในสายตาที่ผมจับรถขายด้วยนะครับ4สูบ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ครับเทียบเท่า ก็ถือว่าโอเคเลยครับการใหญ่นะครับ แล้วก็ในโซนตรงนั้นนะครับก็จะเป็นเก่าญี่ปุ่นครับเรียงเป็นตับเลยนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีนะครับ ย้ำนะครับของผมรถเต็มคันครึ่งคันค่อนคันเนี่ยผมขายได้หมดนะครับถ้าราคาได้นะครับยินดีให้บริการนะครับดำเนินงานโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่ครับโซนหน้าร้านนะครับ อันนี้จะเป็นโกดัง2โกดัง3นะครับแล้วก็เราก็จะระเบิดอะไรทุกวันนะครับทั้งเก่าญี่ปุ่น และเก่าบ้าน แล้วก็คูโบต้าบ้านเราและก็อิซกินากาโน่ หลายๆยี่ห้อนะครับ <coughs> เพียงท่านกดติดตาม Facebook ผมนะครับแล้วก็ YouTube Sarot Thodsaporn นะครับและ TikTok แล้วก็เลียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อจำข่าวสารของร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ครับ ก็ ถ้าใครเป็น FC ผมก็ทักมาได้นะครับ ว่าอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณครับ